ตองมือวะง ทุกสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกเซนเก่าเซนเดิมนะพี่น้องเนาะการมายุ้งคับข้าพเจ้าอีกเซนเก่าเซนเคยพี่น้องอ่าอยู่กับการแปลงเฮือนนะพี่น้องเนาะอายุเทิงลังคาของผู้เป็นอ่างก็คือพอลวงอ่เซนเก่าเซนเดิมเนาะก็คือจะมาอัปเดตให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องเบิ้งว่าการเฮ็ดเฮยื่อลังนี้กล่าวนาไปหอดใช่แล้วคือนาไปหอดใช่แล้วพี่น้องเนาะมืออื่นจะได้มุ่งเนาะเพราะว่ามื่อนี้จะทดลองมุ่งยู่ทางด้านหน้าอ่าเป็น เป็นแปลนหน่อยอยู่ซองซองบอแลแล้วเนาะกับหางลินสายแล้วพี่หน่อยเนาะหางลินมีอยู่สามันเดี๋ยวคุกิวสิพาไปเบิร์กเนาะตั้งแต่จอมผลลงมาเลยคงหางคงสางมันเป็นจังใดเด้ เดี๋ยหน้าพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี่เขาอยู่แปรที่สูงสุดของเพื่อนลังพี่น้องเดี๋ยวกูเขียวชิ้นแทนของล้างให้เบิ้งเพราะมันเป็นจังได้นะพี่น้องเนาะสำหรับลังคาตัวน <si suppression> ี <fin anta> <ots> ้เนาะพี่น้องเนาะตัวนี้เป็นลังคาตัวที่อ่าแปรตัวที่สูงสุดนะพี่น้องเนาะแล้วก็มาด้านนี้จะเป็นทางด้านหน้าเพื่อนพี่น้องนะมันจะเป็นลักษณะนี้พี่น้องตัวนี้จะเป็นเซนลงไปแล้วก็จะเป็นแปรหน่วยยูหันตัวหนึ่งพี่น้องเนาะแล้วก็ตัวหน่วยูหันตัวหนึ่งไม้เขามาแปรสายคว้าเลย ยูหันจะเป็นดาดฟ้าน,น้อยๆเนะาะจะมีฮางลินลงไปนี่อันนึงฮางลินไปนี่อันนึงแต่ที่ว่าใช้เรียบร้อยพี่นอนะ้องเนาะของฮางลิน่นนะอ่านี่ใช้เรียบร้อยแล้วกระพร้อมที่จะมุ่งนี่โตัวนาสองอันหันมันมุ่งล้วพี่นอนะ้องเนาะมุ่งมือนี่ต้นแรงๆนี่พี่นอ้องลองมุ่งเบิกเนาะอ่าอ่าแล้วสำหรับทางด้านนี้อ่าด้านนี้กาเป็นด้านที่ใหญ่เลยหลวดกันเลยพี่นอ้องตั้งแต่แปลนหน่อยทางน้าคุณ ลงมาเลยในพี่น้องสร้างสองคนกำลังกำลังติดอ่าป่านทรายตัวสุดท้ายนะพี่น้องเนาะแล้วทางด้านนี้พี่น้องทางด้านล่างทางด้านล่างก็จะเป็นแปร์ชัดเป็นอีกหนึงแต่ก็มีทางดินยาวตั้งแต่ะพีเลยพี่น้องอ่าทางดินยาวตั้งแต่หัวแปร์พี่เลยลองไปจนสุดพี่น้องอืมมันก็จะเป็นห้องหนักนะแจะประมาณนี้นะพี่น้องเนาะกำรับเพื่อน มืออื่นะพี่นนอเนาะมืออื่นนาจะได้มามุ่งกะคือที่ยังไม่เลี้ยวเท่าดอกพี่น่องเพราะว่ามันมีบอลตัดลายอ่ามันมีบอลตัดชัดผุนชัดผีลายเพราะว่าไฟเบอร์เขาก็มีแต่ตัวเดียวพี่น้องเนาะตัวอันตัดตัดกระเบื้องนะมีแต่ตัวเดียวก็เลยต้องคอยเป็นคอยไปพี่นนอนี่ นี่เป็นงานสุดท้ายสำหรับวันนี้นะพี่น้องเนาะสร้างกำลังแก่ง,งานพี่นนอะแก่ง,งานอ่า <c oughs> พอดีพอดีตอนตอนเช้านี้นักบินฮัดมาติดปัน่นทรายเราพอดีมันไม่ค่อยโอเคพอปันใดเนาะอะไรสรางสางยายซองทานมามาแก่ง,งานให้เนาะอันก็คือเป็นเจ้าข้องเฮื่อนเนาะส่วนคนนี้ก,ก็คือเป็นคนที่อแม่พี่น้องทําทาอยู่พี่น้องทั้งสองคนเลยท่้นพี่น้องี่ เจือก็ได้พี่น้องไอดีทำไมพี่น้องเอ้นี่คือส<า>ั่งใหญ่พี่น้องไอทุกคิวเองนั่นก็คือเป็นไอเค้ยนะพี่น้องเองนาะอ้าคือเป็นเจ้าของเฮืนอ,อนที่ก่อนหน้านี้เคยไปใช้ก็ไปพวกเฮือนๆนำมันสองคนนี่แหละไปนำกันแล้วก็อีกอีกสามคนเนาะเพิ่อนก็นมาแปลงเฮือนนั่นแหละแต่ว่าเพิ่อนกลับก่อนแล้วบพ่กได้อัปเดตให้เบิง่งอ่านี่พี่น้องท่ามหายู่ ชีวิตขอบครัวมันเป็นไงสบายดีพี่เนาะสบายดีไม่หรอก็มาใส่ชีวิตอยู่ลังคาลังนี่เห็นแปดมือเก่ามือมาดี้นลอยที่พี่น้องน่าจะบมกเกินอีกประมาณหามือพี่น้องเนาะหลังจากมุงกระเบื้องแล้วก็ที่ได้ลบที่ได้ย่างกับขาดสองขาดซี่กับนาจะโอเคเลยพี่เนาะสำหรับลังค่า ดก็เนาะก็บ่ได้ไปอัปเดตให้เบิ่งเฮือนเฮือนของอ้เพื่นี้ก็แปลงแล้วแปลงเฮือนน้อยๆนะพี่น้องเนาะเช็คเม็ดก่อนเอาแปลงอ่ะเจ็ดคุณหาเจ็ดคุณหาเม็ดพี่น้องอ่าซ้ำๆเฮือนใจไทยเนาะเฮือนใจไทยนี่มัน6กคุณฮเม็ดเฮือนอ้ยอ้แม่จันทร์นี่ยหาคุณเเม็ดเนาะ6เนาะอ่า7คุณหเม็ดพี่น้องมื้อหน้าคุกคีจะพาไปเบิ่ง เฮือนเพิ่นหั่นแปลงกับชิฮาวันทีนี้เนาะเพราะว่าแปลงเป็นเฮือนหน่อยอยู่ก่อนเพราะว่าเฮือนนั้นเก่าหั่นมันผ่อนคลัง่ว่าสุดโฉมพอสมควรขนาดนี้เนาะก็เลยแปลงเฮือนขนาดหน่อยอยู่อ่ากับพู้ว่าสิอีกปีใดอีกจักปีมีเงินมีคำแต่งสิ่แปลงขนาดนี้เนาะยู่งสาบส่าอ่าบนน้ำก็คิวสิพายเบิ้งน้ำพี่น้องเนาะแปลงเรียบร้อยแล้วมูงสังกะสีอ่ามูงสังกะสีหลังจากแล้วเฮือนข้อไอคนนี้ก็มาต่อเฮือนหลังนี้เลยพี่น้อง ช่วยกันเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เสียค่าสร้างบ่ได้จ้างไผเลยพี่น้องตั้งแต่ลงเช้าเลยเนาะจนฮอดปัจจุบันนี่มีแต่ตองได้อ่าสอบอาหารกันกินเป็ดไก่มูม่ามา <c oughs> มาเลยมา,มาชุ่แขกชุก่ดีกินเนาะกะบ่มมียังตองอ่าเสียลายผัดปันได้สำหรับเลี้ยงอาหาร,ารกันกินกะคือพอแบบ โบโบโบวอว่าอลังการนะพี่น้องเนาะกินนั่งก็ได้นะแบบเป็นพี่เป็นน้องกันนะเกอไปค้องเจ้านี่ก็กินผักกินมีไส้สินเป็นสินไก่มาค้องเจ้านี่ก็กินอ่าที่นั่งก็กินไปนะพี่น้องเนาะพอพอ,อแต่กินอิ่มแล้วก็มีแค่เห็ดเบี้ย <c oughs> อาหารวันข้าวก็ว่ากันไปนะพี่น้องเนาะ น้พี่น้องสำหรับยูด่านลุมก็คือเป็นพี่เป็นน้องเป็นมูฟูมิตรสหช่แหละมาสวยเนาะเพิ่นก็ถึงเวลาเลยเวียกแล้วเนาะคำมืดจืดตาแล้วอัน <c oughs> เป็นภาษาบ้านเฮาก็ได้ไปอาบนำอัพน้องนะพี่น้องอ่ามือเอื็นกะข้ามากือเก่าเนาะแล่ว่าคนที่จะมาส่วยเหลือหันกบ็บางเธอเพิ่นก็มาบางเธอเพิ่นบ่ทันเพิ่นกับ่บมานะเป็นเียนกันมาเนาะ กะว่าตั้มก็หมื่นหกเจ็ดคนพี่นอ้องมืนอนี้ก,ก็ไล่เติบมืนอนอีกก้ก็เบิ้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก่าโอ้มือนี้ก็เกระหดสิบคนพี่นอ้อยไปเบิ้งเราพี่นอ้องไปเบิ้งดันนะ้ามุ่งกระเบื้องหน่อยนะิดหนึ่งน่ามากระเบื้องมันเป็นซียังเราหมื่ออื่นหรือว่ามื่นทัดไปถ้าถ้ามันมุงนะมม่งเลี่ยวเนาะถ้ามุ่งเลี่ยวนะโอเคสิมาอัปเดตให้เบิ้งอีกเท่านึงอืมอึบอึออบ,อบ ขาวมันคนข้างทั้งพี่น้องเพราะว่ากระเบื้องเขาบได้ตัดเนาะขาวก็แมตต์นึ่งคนละพี่น้องเราว้างขาวหนีฮาขาวนั่นกับแมตต์นึงไปกับคนข้างลำบากเติบนะพี่น้องซีกระเบื้องนะพี่น้องเนาะซีกระเบื้องออกซีแดงซีแดงกานดำนะพี่น้องน,นี่นี่เนาะพี่น้องเนาะ บ้งเอามุมแล้วจะเป็นจังไดโอเคพี่น้องเดี๋ยวเราลงไปลุมบ้งเนาะแล้วเราเลี้ยวขึ้นมาบ้งด่านเพิงว่ามันจะเป็นจังไดมมมแมน่พี่น้องเบ้งใจบันไดพี่น้องเชียวขนาด เห็นไพี่น้องงานอดิเรกแต่งตังพี่น้องเออตังไ์ยทพี่น้องตังยังไงเป็นตังค์วายพ่เป็นตังวายี้ตังค์บพี่น้องตังคบนปนัางทิ้งใสะพี่น้อง ก็ไม่เซตไหม่เลือดนี่แหละนี่พี่น้องนี่อันนี้ก็ <c oughs> เป็นของฮีของน้องหอมใส่แป้งตู่แป้งปลอกปลอกแป,ป,ป๊กแปงตังนั่งในพี่น้อง,นงเนาะอ่าบางคนที่มาช่วยก็มีอันต่องกอกต่องการกับมีอันติดใหม่ติดมือไฟนะพี่น้องนี่นี่นี่อันนี้ก็จะไปเหยียงคนแหละ <c oughs> จัดอันนี้ไปยังคอมเมนของเขาคอมคอมเมนอ่ะ โอใส่คันรถสิอันนี้เอาไปใส่คันรถไทยพี่น้องนี่เพิ่มก็เอาอสวานสีข้างในเนาะอ่าในพี่น้องนั่นก็คือคุณนายจะคล้องเฮือนพี่น้องโอ้ได้เฮือนย้ายล้วได้เนาะพี่น้องเบิง้งป่านทรายกันทาซีซีเคียวเป็นบอ่อพี่น้องโยทางลุมเบิง้งก็จะเป็นประมาณนี้นะพี่น้องเนาะทาแต่มุง าสบายดีรู้เจ้เดีใจเลยเฮห็นใจเลยดีใจดีใจเลยไหลายเป็นนำพักนำแห้งเนาะส่องฟัวส่องเมียใส่กัสสนสางธาแน่นทั้นี่เนาะโอ้เวอร์เป็นธรรมดาพี่นอ้องเฮาเบิ้งจากด้านหน้าไปจะเป็นประมาณนี้นะพี่น,อนอ้องเนาะว้าวไปเฮ่านั้นได้ นะพี่น้องคุกิวก็เอาตัวนี้มาเส้นเดิมสลิงเนาะของเมมูมเพิ่นหมอบเป็นของขวัญให้คุกิวอ่าคุกิวก็ใส่ตัวนี้แหละอ่าไ,ไปมาเนาะใส่เวียกยืดประจำวันเดี๋ยวพี่น้องเนาะคุกิวเดี๋ยวพี่น้องคุกิวสิพามาเบิ้งตัวนี้ก่อนนะเดี๋ยวคอยกับเนาะเป็นวิถีชีวิตของซาบานเฮาเนาะพี่น้องเนาะได้ป่ะสุดท้ายให้เบิ้งหนึ่งขอบครัวก่อนพี่น้องนี่คือขอบครัวที่หนึ่ง อามืองน้ำบางบากกิวสิพาไปเลาะเนาะตอนเสาตอนแรงเอาเผินเห็นยังแดดเสาแรงกันเล่เล่พี่น้องนั่งฟิ้งไฟนะพี่น้องเนาะนี่นงฟิ้งไฟมีมันมุกมันมีเพือกมุกเพือกเนาะบุ๊มมียังกันนั่งลมกันมันดิบุ๊มมีมันช่าไหมอันนี้มันสั้นหดวส่ใช่เปล่ปใส่ได้ไปใส่ได้หดอันหนึ่งเขาเนาะเออสั้นนี่ใส่เวลาดนปันได้ได้นอยนึงนี่ ถ้าไปมือนเดนิดนึงอ้าวหอตีหดัาดาน่ะเดียบจักตอกแล้วเก็เอาตอกไปย่างขางอย่างนั้นได้บอกหรือว่าให้จะได้จักแค่กับเล่าเล่ากต<ส>าแบบดโอ้ตาแดดเนาะแล้วก็จั๊เอามาสาๆๆๆนถ้าสมมติเอาไปขายีนหน่วยเท่าไหร่หน่วยเจ็ดเป็ดพัน น้อยชี้พันหาพันกลามเนแพะต่องการกับมาเอาใดมันติเออเนาะจับวางเอากับเหม่ห้าพันในแบบโอ้เจ้าเจ้าชันเป็นเกิดชันเป็นลายลายนู้ดเดี๋ยวเขาก็มาซื้อเลยมีฟ้าปุกอันนั้นก็มีปะฟ้าฟ <an> ้าปุกก <an> อ,อันอันนั้นก็หาพันว่ะชี้พันหาพันอันนั้นหน่อยเนาะเอ๊ะอ่าเป็นจกักสันเป็นลายเติบสิพวกอันแอปของแอปเขาก็เป็นว่ะไ่เป็น เป็นอันนี้เนาะเป็นซีมือแห่งงาน,นพี่น้องแบบกลุ่มตนเองว่าด้เป็นสืบให้พี่น้องเบา่าวันถามมีคนมาสื่อกะเพิ่งจะเห็ดคล้ายนะพี่น้องเนาะอันหนึ่งสิบพันอ่าคลายเลยอันหนึ่งสิบพันนะพี่น้องโอเคพี่น้องสําหรับคลิปนี้ก็สิข้อจบกใบเพียงสำนีก,ก่อนนะพี่น้องเนาะเอาเป็นว่าพบกับคูคิวได้ไหมในอีพีต่อไปอ่าในคลิปต่อไปแต่ขอให้ทุกๆคนทุกๆทานเนาะจงประสบ แต่ความสุขแตาสักจากโลกภัยไขรเจ็บนี่แหละเออย่มียังมาฝากมาตอนนาพี่นอนะ้องเนาะมีแต่ความคิดหอดคิดเทิงอ่ะ่้ไม่า้อายโอเคบายบายพี่นอ้องเราพบกัน